สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองภาคใต้นะครับ คลิปนี้นะครับขอนำทุกท่านมาชมรถกระบะค่ายของ Mitsubishi เป็น Mitsubishi L สองร้อย Strada เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี รถปี เก้าสิบแปด นะครับ ขายตัดสดในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถพร้อมขับสีสันภายนอกยังโอเคนะครับ เป็นสิบรอนทองสวยๆเลยครับ ชุดแต่งหลังคาแครี่บอยมีให้แล้ว พร้อมแหลกหลังคาเก็บสัมภาระ รถเกียร์ดีขับนิ่มช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลสบายครับ เบาะด้านหลังไม่ขาดยังดูดีนะครับ ข้างหลังมีแอร์ให้นะครับ มาดูภายในด้านหน้ากันบ้างนะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์กระจกไฟฟ้าแอร์เย็นฉ่ำเพลงมีให้ฟังเบาะหนังสวยๆครับ รถอยู่นครปฐมครับสนใจโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า เจ็ด ห้า แปด แปด สาม ห้ามโอนเงินมัดจำใดๆนะครับจนกว่าจะได้เห็นด้วยตัวเอง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ